วันนี้ป้ายุก็สิมาขอแนะนำตัวเนาะอยู่อายุเท่าใดป้ายุอยู่เมืองใดอยู่เยอรมันจักปีแล้ว มีลูกจักคนลุงจอดมีลูกจักคนมื้อนี้สิมาเว้าสู่ FC ฟังหมดเลยค่ะพี่น้อง ส้มผักกระเทียมป่าจ้าพี่น้องป้ายุเก็บกระเทียมป่ามาแล้วก็เลยเอามาคั้นส้มสู่พี่น้อง FC กินเนาะค่ะ มีพี่น้อง FC เพิ่นคอมเมนต์มาว่าอุ้ยคั้นส้มผักเป็นตาแซ่บเนาะว่าซั่นเปิดออกโอ้ยหอมห่วยๆเลยค่ะพี่น้องเอ้ย
กินกับป่นแซ่บๆจ้ะพี่น้อง
สวัสดีค่ะพี่น้อง FC สุขุสุขคนจ้ามาจ้าพี่น้องมากินข้าวนำป้ายุมื้อนี้มีป่นปลากับ ส้มผักกระเทียมป่าแล้วก็ลวกกระเทียมป่านี่กระเทียมป่าสดจ้ามี FC เพิ่นว่าคั้นส้มผักเป็นตาแซ่บเนาะป้ายุก็เลยเอามาคั้นส้มเนาะค่ะแล้วก็ มาชวนพี่น้อง FC กินข้าวนำกันแล้วคลิปนี้ป้ายุก็สิมาแนะนำตัวแล้วก็สิมาตอบคำถาม FC เนาะจ้า FC เข้ามาใหม่หลายท่านเนาะค่ะเพิ่นก็ยังบ่ทันได้รู้ตัวตนของป้ายุแล้วก็มี FC เพิ่นถามมาป้ายุเป็นคนจังหวัดใด อยู่เยอรมันอยู่เขตใดอยู่เมืองใดนะคะก่อนอื่นป้ายุขอบคุณพี่น้อง FC สุขุสุขคนเด้อค่ะที่เข้ามาให้กำลังใจที่เข้ามาติดตามขอบคุณทั้ง FC เก่า FC ใหม่เด้อจ้าพี่น้อง มาจ้าพี่น้องมากินข้าวนำกัน เดี๋ยวกินข้าว จักค่ำก่อนนะคะพี่น้อง <laughs> ค่ะ เพราะว่าหิวข้าวจ้าพี่น้อง ข้างนอกบ้านป้ายุลมแฮงแฮงทั้งฝนตกจ้าเมื่อวานนี่ก็ ทั้งฝนตกทั้งลมแฮงสิพาพี่น้อง FC ไปเลาะข้างนอกเก็บผักป่าก็ไปบ่ได้จ้าพี่น้องเพราะว่าลมแฮง ฝนก็ตกจ้า มี FC หลายท่านถามมาเนาะค่ะว่าไอ้ กระเทียมป่ารสชาติแบบใดนะคะ กระเทียมป่าเฮามาลวกนี่รสชาติเขาจะออกหวานจ้ะพี่น้อง ถ้าเฮากินสดนี่จะ <coughs> เหมือนกระเทียมบ้านเฮาเลยค่ะเพียงแต่ใบจะบ่คือกันเนาะจ้า เดี๋ยวซิมส้มผัก <laughs> ส้มผักนี้เขารสชาติเหมือนกระเทียมบ้านเฮาเลยจ้ะพี่น้อง เขาก็สิมีกลิ่นกระเทียมนะจ๊ะ แซ่บแซ่บค่ะพี่น้องส้มผักกับป่นปลากับลวกผักกับข้าวเหนียวอุ้ยเข้ากันคักค่ะพี่น้องแซ่บแฮง <laughs> เมนูนี่นานๆสิได้กินเทื่อค่ะพี่น้อง ค่ะอร่อยมากๆเลยจ้าพี่น้องค่ะ ค่ะบัดนี้ป้ายุก็สิมาขอแนะนำตัวเนาะค่ะเพราะว่ามี FC เข้ามาใหม่หลายเนาะค่ะเพิ่นยังบ่ทันได้รู้ตัวตนป้ายุแล้วก็มี FC เพิ่นถามเข้ามาป้ายุอายุเท่าใดป้ายุอยู่เมืองใด ป้ายุอยู่เมืองไทยอยู่สารคามอยู่อำเภอใดนะคะป้ายุมาอยู่เยอรมันจักปีแล้วมีลูกจักคนลุงจอดมีลูกจักคนมื้อนี้สิมาเว้าสู่ FC ฟังหมดแหละค่ะพี่น้องค่ะ ป้ายุเป็นคนอำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามเด้อค่ะตำบลขวาวใหญ่ค่ะบ้านเกิดป้ายุนะคะมี FC ทางสารคามบ้านเดียวกันหลายคนหลายท่านเพิ่นเข้ามาให้กำลังใจป้ายุดีใจทั้งขอบคุณพี่น้อง FC สุขุสุคนเด้อค่ะที่เขามาให้กำลังใจป้ายุ สิได้มีกำลังใจทำคลิปดีๆออกมาให้พี่น้อง FC ชมเนาะจ้าเมืองที่ป้ายุอยู่เยอรมันเนาะค่ะเมืองดีบวกเขตเฮสเซน เขตเฮสเซนนี่จะอยู่ตอนกลางของเยอรมันค่ะพี่น้องเป็นเมืองชนบทเล็กๆนะคะบ่เมืองใหญ่หรอกค่ะพี่น้องล้อมรอบด้วยทุ่งข้าวสาลีแล้วก็ป่าเห็ดค่ะ <laughs> แต่ เมืองชนบทเมืองนอกนี่บรรยากาศวิวทิวทัศน์งามงามค่ะพี่น้องที่ป้ายุรีวิวให้ FC ชมนะคะ ป้ายุมาอยู่เยอรมันนี่จะเข้าปีที่26แล้วค่ะพี่น้องแต่งงานกับ สามีฝรั่งคนแรก ก็บ่มีลูกนำกันค่ะพี่น้องเพราะว่ามี FC ถามมาว่าป้ายุ มีลูกกับฝรั่งบ่ค่ะกับสามี ฝรั่งคนแรกก็บ่มีลูกนำกันเนาะค่ะกับลุงจอดนี่ก็บ่มีลูกนำกันเพราะว่า กับลุงจอดคนปัจจุบันเนาะค่ะเพิ่นก็มีลูกแล้วสองคนลูกก็โตหมดแล้วป้ายุลูกชายป้ายุก็โตแล้วนะคะก็เลยบ่ได้คุยกันเรื่องสิเอาลูกค่ะพี่น้องเพราะว่าอายุก็หลายทั้งสองคนแล้วนะคะสิมาเลี้ยงลูกน้อยตอนเฒ่ามันก็ <laughs> คงสิบ่ไหวนะคะพี่น้องค่ะลุงจอดน่ะมีลูกสองคนผู้หญิงผู้ชายเนาะค่ะ เพิ่นก็ออกเฮือนออกซ่านหมดแล้วนะคะแล้วป้ายุนี่ก็มีลูกชายสองคนกับอดีตสามีคนไทยนะคะแต่ว่าลูกชายคนโตป้ายุน่ะเพิ่นได้เสียชีวิตไป20กว่าปีแล้วจ้าพี่น้องลูกชายคนน้อยเนาะค่ะก็อยู่กับน้องสาวที่เมืองไทยนะคะ ป้ายุกับลุงจอดได้เข้ามาอยู่บ้านหลังเดียวกันปี 2019ค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> ก็หลายปีแล้วเนาะค่ะพี่น้องแล้วก็มีโครงการว่าสิแต่งงานกันแต่ ตอนนี้กำลังสิวิ่งเรื่องเอกสารนะคะแต่ว่าได้ยินมาว่าใช้เวลานานนานค่ะพี่น้องประมาณ6เดือนมีเพื่อนคนไทยเนาะค่ะเพิ่นวิ่งเต้นการแต่งงานใหม่น่ะเพิ่นว่าใช้เวลาอยู่ประมาณครึ่งปีพะนะคะพี่น้องป๊าดตั้งครึ่งปี <laughs> ค่ะเพราะว่าเฮาแต่งงานกับคนต่างชาติหากเฮาหย่าหรือสามีเฮาเสียชีวิตเนาะค่ะทีนี้เฮาต้องไปเริ่มต้นเอกสารใหม่หมดค่ะพี่น้องทางเมืองไทย เหมือนกับตอนเฮามาเยอรมันหรือมาต่างประเทศใหม่ๆนะคะพี่น้องมันก็เลยใช้เวลาโดนเนาะค่ะ จังป้ายุสามีเสียชีวิตจังซี่นะคะป้ายุก็ต้องเอาใบตายนี่เนาะค่ะไป แปล แล้วก็เอาไปให้สถานทูตเยอรมันเขาเจ้าสแตมป์ให้นะคะประทับตาให้นะคะว่า เอกสารฉบับนี้เป็นของจริงนะคะป้ายุก็ไปแปลแล้วก็ไปให้ทางสถานทูตเพิ่นประทับตามาแล้วป้ายุก็ต้องเอาไปที่เมืองไทยให้กงสุลที่เมืองไทยประทับตาอีกเด้ค่ะพี่น้อง จังค่อยสิเอาไปดำเนินเรื่องเอาเอกสารใบรับรองโสดที่อยู่อำเภอที่เฮาอยู่ได้นะคะพี่น้องหลายขั้นตอนค่ะพี่น้องถึงใช้เวลาโดนเนาะค่ะมี FC ถามมาป้ายุอายุจักปีแล้วจ้าว่าซั่นว่า <laughs> ค่ะ ป้ายุก็ได้ตอบไปใต้คอมเมนต์แล้วสงสัย FC เพิ่นก็คงสิบ่ทันได้อ่านหรือบ่ได้อ่านเนาะค่ะเพิ่นก็เลยถามมาอีกป้ายุก็มาตอบในคลิปนี้ก็แล้วกันเนาะค่ะป้ายุเกิดพ.ศ. 2511อายุ55ปีแล้วจ้ะพี่น้องค่ะเดี๋ยวมี FC ถามมาเรื่องผักป่านะคะผักกระเทียมป่าผักฟันสิงโตแล้วก็ผักคะน้าฝรั่งเนาะค่ะผักฟันสิงโตป้ายุไปเห็นแล้วค่ะพี่น้องแต่ว่าไปเก็บยังบ่ทันได้สิเก็บมาเมล็ดมาตากแห้งอันไว้ให้ FC นะจ๊ะ ฝนตก2มื้อแล้วบ่ได้ออกบ้านค่ะพี่น้องอยากออกบ้านก็บ่ได้ออกทั้งลมทั้งฝนตกค่ะแล้วกระเทียมป่านี่ ตอนนี้เขายังบ่ทันได้ออกดอกออกเมล็ดนะคะต้องรออีกเนาะค่ะป้ายุว่าเขามีเมล็ดอยู่นะคะเคยเห็นนะคะกระเทียมป่าเนาะค่ะคะน้าฝรั่งนี่เขาเจ้าปลูกก็มีจ้ะแล้วเขาขึ้นตามธรรมชาติก็มีอยู่นี่เนาะค่ะ ฝรั่งที่เขาเจ้าปลูก นั่นเขาเจ้าจะเอาไปทำน้ำมันพืชจ้ะ มี FC เพิ่นถามมานะคะว่าคะน้าฝรั่งน่ะเขาเจ้าปลูกหรือขึ้นทำตามธรรมชาตินะคะที่ป้ายุไปเก็บนั่นก็มีหม่องขึ้นตามธรรมชาติแล้วก็ หม่องนึงไปเก็บน่ะมันเป็นของฝรั่งเขาเจ้าปลูกที่นี่ไปเจอเจ้าของเพิ่นนะคะก็เลยขอเพิ่นเก็บก็คือว่าขอเก็บแค่พอมากินนะคะเพราะว่าเฮาก็บ่เอามาหลายนะคะเพิ่นก็ว่าบ่เป็นหยังนะคะพี่น้องคะน้าฝรั่งหรือผักกวางตุ้งฝรั่งน่ะนะคะป้ายุว่าเป็นหยังจังผักกวางตุ้งฝรั่งติค่ะก็คือคะน้าฝรั่งนั่นใบเขาจะคือผักคะน้าบ้านเฮานะคะแต่รสชาติเขานี่จะเหมือนผักกวางตุ้งดอกผักบ้านเฮานะคะพี่น้องป้ายุก็เลยว่า ผักคะน้าฝรั่งก็ได้หรือผักกวางตุ้งก็ได้นะคะมี FC เพิ่นทักมาเนาะค่ะเนาะนี่ล่ะก็ เพียงแต่แค่ว่าใบเขาคล้ายๆคะน้าฝรั่งแต่รสชาติเขาสิคล้ายๆอันผักกวางตุ้งนะคะก็เลยเอิ้นเป็นทั้งสองชื่อนะคะพี่น้อง <laughs> ค่ะมี FC เพิ่นสงสัยเพิ่นก็ทักมาเนาะค่ะ <laughs> ป้ายุก็เอิ้นผิดเอิ้นถูกก็อย่าถือสาป้ายุเด้อค่ะพี่น้องเด้อบัดนี้ก็สิลาพี่ลาน้องแล้วบัดนี้ ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจป้ายุแหน่เด้อค่ะพี่น้องป้ายุขอให้พี่น้อง FC จงมีแต่ความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อจ้า เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ